ตอนนี้ไป เวลา เวลาไม่พอเวลาน้อย โยม มาเยี่ยมหลายวันแล้วไม่ค่อยได้พูดกันไม่ค่อยได้ถามเพราะว่าวัดป่าพงมันแขกมาก ทั้งกลางวันกลางคืนไม่มีโอกาสที่จะพูด โยมของใคร
คิติยาโน
ทิติยาโน โยมของทิติยาโนมาเยี่ยมจากปารีสมาเยี่ยมหลายวัน ไปพักอยู่วัด ป่าพงสามคืน แล้วก็จะมาพักอยู่ที่วัด ป่านานาชาตินี่สามคืน อีกสองคืนก็จะไปกันแล้ว ฉะนั้นจึงถือโอกาสมาดีใจ เท่าที่อุตส่าห์พยายามมาเยี่ยม วัดหนองป่าพง แล้วก็มีโอกาสมาเยี่ยมลูกพระลูกชายด้วย อืม แต่ก็ดีใจ แต่ก็ไม่มีอะไรจะฝาก วัตถุสิ่งของอะไรคงอยู่ปารีสคงจะมากแล้วเยอะแยะแล้ววัตถุ แต่ธรรมะรู้จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ที่จะบำรุงจิตใจของเราให้สงบระงับนี้ ไม่ค่อยจะมีที่อาตมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้ว มีแต่เรื่องจะทำให้จิตเรายุ่งยากลำบากวุ่นวาย ตลอดกาลตลอดเวลา ที่อาตมาไปสังเกตเหตุการณ์แล้ว รู้สึกว่าเมืองปารีสที่อยู่นั้นเจริญด้วยวัตถุหลายอย่าง เป็นกามารมณ์มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เป็นที่ยั่วยวนของบุคคลที่ไม่รู้จักธรรมะ ให้มีความวุ่นวายมาก ฉะนั้นบัดนี้ ขอฝากธรรมะ ซึ่งไปปฏิบัติอยู่กรุงปารีสเมื่อจาก วัดหนองป่าพงและวัด นานาชาติไปแล้ว คือธรรมะ ธรรมะนี้ จะแปลไปด้วยดิ เอาเลยนี่นะเออเอาเลยไม่ไม่สะดวกนะ ธรรมะนี้ อ่าเป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่ง จะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจ ของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลง น้อยลงน้อยลงจนกว่าว่ามันจะหมดไป สภาพอันนั้นเรียกว่าธรรมะ อ่าที่นี่เราควรจะศึกษา เอาไปศึกษาประจำวัน เอาศึกษาเอาธรรมะนี่ไปศึกษาประจำชีวิตเนี่ยไปไปประจำวัน เมื่อมีอารมณ์อันใดมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้ แก้ปัญหาจะได้เฉลยมัน เพราะว่าปัญหานี้ ทุกคน ไม่หมายถึงแต่เมืองไทยเมืองนอกทุกแห่ง ถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็มีความทุกข์มีความเดือดร้อน เป็นธรรมดา ฉะนั้น ปัญหาที่เกิดขึ้นมาแล้วมีหนทางที่จะแก้ไขมันคือปัญญา สร้างปัญญาอบรมปัญญาคือ ทำปัญญาให้เกิดขึ้นจากจิตใจของเรา สำหรับข้อประพฤติปฏิบัตินั้น ก็ไม่มีอะไรอื่นไกล ที่อยู่ในตัวของเรานี่เอง มีกาย กับใจ คนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกัน มีกายกับใจเป็นคนวุ่นวาย เป็นผู้วุ่นวายเป็นผู้สงบระงับก็คือกายกับใจ ไอ้ความเป็นจริงนั้น ไอ้ใจของเรานั้น มันเป็นปกติอยู่ เช่นว่าน้ำฝน เปรียบเหมือนน้ำฝนมันเป็นน้ำที่สะอาด มันจะมีความใสบริสุทธิ์สะอาดเป็นปกติ ถ้าหากว่าเอาสีเขียว ใส่เข้าไป สีเหลืองใส่เข้าไป น้ำมันก็กลายเป็นสีเหลือง แล้วก็เป็นสีเขียวไป อันนี้ก็เหมือนกันฉะนั้น จิตเรานี้ก็เหมือนกันฉะนั้น เมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบาย เมื่อถูกอารมณ์ที่ไม่ชอบใจแล้วใจนั้นก็ไม่สบายใจนั้นก็ขุ่นมัวเหมือนกันกับน้ำที่ถูกสีเหลืองมันก็เหลืองไปถูกสีดำมันก็ดำไป ถูกสีเขียวมันก็เขียวไป มันเปลี่ยนสีไปเรื่อย ไอ้ความเป็นจริงนั้นน้ำที่มันเขียวมันเหลืองนั้นปกติของมันนั้นเป็นน้ำใสสะอาดคือน้ำฝน เป็นปกติของจิต จิตของเรานี้ จิตของเรานี้ก็เหมือนกันฉันนั้นเป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวาย ที่มันจะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปกับอารมณ์ มันหลงอารมณ์ อืม พูดให้เห็นชัดเดี๋ยวนี้ที่เรานั่งอยู่ในป่าที่มีความสงบนี้เหมือนกับใบไม้ ใบไม้ถ้าไม่มีลมมา พัดมันก็นิ่งสงบระงับอยู่ ถ้ามีลมมาพัดไปมันก็กวัดแกว่ง ไปตามเรื่องของลม จิตใจนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าอารมณ์มาถูก มันก็กวัดแกว่งไปตามอารมณ์ ยิ่งเราไม่รู้เรื่องของธรรมะแล้วก็ยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของเรื่อยไป อารมณ์สุขก็ปล่อยไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยไปวุ่นวายเรื่อยๆไป จนกว่าชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโรคประสาท เพราะไม่รู้เรื่อง ปล่อยไปตามอารมณ์ ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของ เมื่อจิตของเรานี้เมื่อไม่ไม่เมื่อไม่มีใครตามรักษามัน เมื่อไม่มีใครรักษามันก็เหมือนคน คนคนหนึ่ง ซึ่งปราศจากพ่อแม่ที่ดูแลก็เป็นคนอนาถา คนอนาถานั่นก็ขาดที่พึ่งคนขาดที่พึ่งก็เป็นทุกข์ จิตนี้ก็เหมือนกันฉันนั้น ถ้าว่าขาดการอบรมบ่มนิสัย ทำความเห็นให้ถูกต้องแล้วจิตนี้ก็ลำบากมาก ฉันนั้น ฉะนั้นการกระทำให้จิตสงบระงับนั้นในทางพุทธศาสนาท่านเรียกว่าการกระทำกรรมฐาน กรรมฐานนี้ ฐานะมันเป็นที่ตั้ง กรรมะคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นให้มี เช่นว่ากาย เราเป็นส่วนหนึ่ง จิตเหล่านี้ก็มีส่วนหนึ่งสองอย่างเท่านั้นแหละ กายนี้เป็นสภาวะธรรมเป็นรูปธรรม ที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเรา นามธรรมนั้น เป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งไม่มีรูป มองเห็นด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่ เมื่อรวมตามภาษาสามัญเราเรียกกายกับใจกายมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ จิต มองเห็นด้วยตาในคือตาใจมีอยู่ สองอย่างเท่านี้มันวุ่นวายกัน มิฉะนั้นการฝึกจิต ที่จะฝากโยมในวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐาน นี่เองที่จะฝากให้ไปฝึกจิต เอาจิตนี้พิจารณากาย เอาจิตนี้พิจารณากาย จิตนี้คืออะไร จิตนี้มันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือความรู้สึก ผู้ที่รู้สึกรับอารมณ์ ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลาย ในที่นี้เรียกว่าจิต ใครเป็นคนรับรู้คนนั้นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์ อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ทุกข์บ้างอารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้าง ใคร เป็นภาระที่จะรับรู้อารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ท่านเรียกว่าจิต แต่ปัจจุบันนี้จิตก็ยังมี เช่น อาตมาพูดให้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้จิตก็รับรู้ว่าพูดอย่างไร มันเข้าไปทางหูก็รู้ว่าพูดอย่างไรเป็นอย่างไรก็รู้จักอย่างนั้นอยู่ ผู้รับรู้อันนี้เรียกว่าจิต จิตนี้ไม่มีตัว จิตนี้ไม่มีตนจิตนี้ไม่มีรูป จิตนี้เป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้น ไม่ใช่อื่นนี่เรียกว่าจิต จิตตัวนี้เนี่ยถ้าหากเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องดีแล้ว จิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตนี้ก็จะสบาย จิตมันก็เป็นจิต อารมณ์มันก็เป็นอารมณ์ อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์ ที่เราจะมาพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัด อยู่ในจิตของเจ้าของนี้ แล้วว่าจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ที่จรเข้ามา สองอย่างนี้มากระทบกันเข้าเกิดความรู้สึกทางจิต ดีบ้าง ชั่วบ้าง ร้อนบ้าง เย็นบ้างสารพัดอย่าง ที่นี่เมื่อเราไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ก็ทำจิตของเราให้ยุ่ง การจะทำจิตให้เป็นรากฐานก็คือกรรมฐาน ลม หายใจเข้าออกเป็นรากฐานเรียกว่าอานาปานสติ อานาปานสตินี้คือลม ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เรียกว่าลมอานาปานสติ ที่นี่จะยกอารมณ์นี้เป็นกรรมฐานเป็นอารมณ์ให้รู้จัก ให้รู้จักการกระทำกรรมฐานเพราะว่าอย่างอื่นมากมายหลายอย่างมันก็ยากลำบาก อารมณ์นี้ดีกว่าเพราะอารมณ์นี้เป็นมงกุฎกรรมฐาน ตั้งแต่ครั้งดึกดำบรรพ์มาแล้ว เรานั่งสมาธิ ตอนเรามีโอกาสดีๆเราก็ไปนั่งสมาธิ กำหนด เอามือขวาทับมือซ้ายขาขวาทับขาซ้ายเดี๋ยวตั้งกายให้มันตรง แล้วก็นึกในจิตของเจ้าของว่าบัดนี้ เราจะวางภาระทุกสิ่ง ทุกอย่างให้หมดไป ไม่เอาอะไรมาเป็นเครื่องกังวลปล่อยจะมีธุระอะไรมากมายก็ปล่อยทิ้งในเวลานั้น สอนจิตของเจ้าของว่าบัดนี้ เราจะกำหนด ตามลมอันนี้ให้มีความรู้สึกอยู่แต่ลมอย่างเดียวนี้ แล้วก็หายใจเข้าแล้วก็หายใจออก การกำหนดลมหายใจนั้นอย่าให้มันยาว แต่อย่าให้มันสั้น อย่าให้มันค่อยอย่าให้มันแรงให้มันพอดีพอดี สติ คือความระลึกได้ สัมปชัญญะคือความรู้ตัวอันเกิดขึ้นจากจิตนั่นแหละ ให้รู้ว่าลมออกให้รู้ว่าลมเข้า สบายไม่ต้องนึกอะไร ไม่ต้องคิดไปโน้นไม่ต้องคิดไปนี่ ในเวลาปัจจุบันนี้ เรามีความรู้สึกว่าบัดนี้เรามีหน้าที่ที่จะกำหนดลมเข้าออกอย่างเดียว ไม่มีที่หน้าที่จะคิดไปอย่างอื่นในปัจจุบันนี้แล้วก็กำหนดลมหายใจออก แล้วก็หายใจเข้าแล้วกำหนดสติความระลึกได้ตามเข้าไป สัมปชัญญะความรู้ตัวว่าบัดนี้เรามีลมหายใจอยู่ เมื่อลมเข้าไปครั้งแรกต้นลม อยู่ปลายจมูกนี้ กลางลมอยู่หทัยคือหัวใจ ปลายลมอยู่สะดือ นี่เมื่อหายใจออกมาต้นลมอยู่สะดือ กลางลมอยู่หทัย ปลายลมอยู่จมูก เมื่อลม หันใจเข้าไปต้นลมอยู่ปลายจมูก กลางลมอยู่หทัย นี่ปลายลมอยู่สะดืออย่างนี้ ให้รู้สึกอย่างนี้ต้นลมหนึ่ง จมูกสองหทัย สามสะดือ แล้วก็หนึ่งสะดือ สองหทัย สามจมูก กำหนดสามการนี้ หายความกังวลทุกอย่างไม่ต้องคิดเรื่องอื่นเลยกำหนดลมนั่ง กำหนดเข้าไปให้รู้จักต้นลมกลางลม ปลายลมต้นลมกลางลมปลายลมเสมอ บางทีจิตใจของเรานั้น มันจะวิตกขึ้นมาอย่างอื่นคือยกเรื่องเราเรื่องต่างๆขึ้นมา เป็นต้นว่ายกลมนี่ขึ้นมา เป็นอารมณ์ อ่ะไอ้จิตนั้นมันก็จะเป็นวิจารณ์ คือการพินิจพิจารณาคลุกคลีไปตามอารมณ์อยู่ เรื่อยๆไป ทำอย่างนี้เรื่อยไปจนตลอดกาลตลอดเวลาต้นลมก็รู้จัก กลางลมก็รู้จัก ปลายลมก็รู้จัก สม่ำเสมอแล้ว ตอนนั้นไปจิต ของเรานั้น จะมีความรู้สึกต้นลมกลางลมปลายลมอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำไปทำไปเช่นนี้จิต มุทุตาควรแก่การงาน กายก็เป็นมุทุตาควรแก่การงาน คือการขบเมื่อยทั้งหลายนี่มันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆไปกายมันก็จะเบาขึ้น จิตมันก็รวมเข้าลมหายใจก็ละเอียดเข้าน้อยลงน้อยลง สติคือความระลึกได้สัมปชัญญะคือความรู้ตัวนี้ก็เป็นกลุ่มก้อนอยู่กับจิตนี้เอง เราทำแบบนี้ไปต่อไปเรื่อยๆไปจนกว่าจิตนี้มันจะสงบ ระงับลงเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งคือ จิตนี้มันจะฟักใฝ่อยู่กับลมนี้ มันไม่แยกไปที่อื่น สบาย ไม่วุ่นวาย ต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมนี่ก็รู้จักเมื่อรู้จักเช่นนี้เราก็กำหนดอยู่เสมอ เมื่อจิตสงบระงับแล้ว เราจะรู้อยู่แต่ปลายลมต้นลมนี่ก็ได้ไม่ต้องตามลงไป เอาแต่ปลายจมูกเราว่ามันออกเดี๋ยวก็มันเข้า มันออกมันก็ไม่ต้องตามมันลงไปก็ได้ เมื่อจิตสงบระงับแล้ว อันนี้เรียกว่าทำจิตของเราในจนจิตของเราสบายสงบ ความสงบของจิตเกิดขึ้นเนี่ย ให้หยุดจิตนี้เรียกว่าหยุด อยู่กับอารมณ์หนึ่ง จิตเป็นหนึ่ง จิตอยู่กับอารมณ์อันเดียวคือลมหายใจเข้าออกตลอดไป นี่การกระทำจิตเช่นนี้เรียกว่า ทำจิตให้สงบแล้วทำจิตให้เกิดปัญญา อันนี้เรียกว่าเป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานของกรรมฐาน อันนี้ให้พยายามทำทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้อยู่ในบ้านก็ได้อยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้จะนั่งอยู่ก็ได้จะนอนอยู่ก็ได้ ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา อันนี้เรียกว่าการภาวนา การภาวนานี้ มีหลายประการเหมือนกันในอิริยาบถ ทั้งสี่หมดเลยไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนอยู่ก็ได้ จะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้ จะยืนก็ได้ ขอแต่ว่าเรามีสติกำหนดอยู่เสมอเลยว่าบัดนี้ จิตใจเราอยู่ในลักษณะอย่างไร มีอารมณ์อะไรเป็นอยู่ จิตเป็นสุขไหม จิตเป็นทุกข์ไหม จิตวุ่นวายไหม จิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอยู่อย่างนี้ หมายความว่าให้รู้จักความผิดชอบในเรื่องจิตของเราอยู่ตลอดกาลตลอดเวลา นี้เรียกว่าการทำจิตของเราให้สงบ เมื่อจิตสงบแล้ว นะ ปัญญามันจะเกิด ปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็น นะเมื่อจิตสงบแล้วเอาจิตที่มันสงบนี้พิจารณา พิจารณาอะไรพิจารณากรรมฐานคือร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปหาปลายเท้า ตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาหาศีรษะเอาจิตที่สงบได้พิจารณากลับไปกลับมาอยู่เรื่อย ให้เห็นเกสาโลมานะขาตันตาตาโจ เป็นกรรมฐานนี้ว่าให้เห็นว่า รูปร่างกายทั้งหลายนี้ มีดิน แล้วมีน้ำ แล้วก็มีไฟ แล้วก็มีลม กลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่ากรรมฐาน เรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม มาประชุมกันเข้า เรียกว่ามนุษย์ เรียกว่าสัตว์ พระบรมศาสดาท่านสอนว่าอันนี้สักว่าแต่ธาตุเท่านั้นคือดิน อวัยวะร่างกายเรานี่สิ่งที่เคลื่อนแข็งทั้งหลายมันเป็นดินเป็นธาตุดิน สิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปอยู่ในร่างกายเรานี่ท่านเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนลงเบื้องต่ำนี้ท่านก็เรียกว่าธาตุลม ความร้อนอบอุ่นในร่างกายทั้งหมดนี้ก็ท่านเรียกว่าธาตุไฟ ที่นี่คนคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วก็มีสี่ประการเท่านั้นคือมีดินมีน้ำมีไฟมีลม สัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มี อะไรไม่มี ไทยไม่มีฝรั่งไม่มีเขมรไม่มี ยวนไม่มี ลาวไม่มีไม่มีใครมีดินมีน้ำมีไฟมีลม เท่านี้เป็นอยู่ ที่นี้จึงสมมุติว่าเป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมา ไอ้ความเป็นจริงว่าเราเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ว่าไม่มีอะไร ก็ดินก็ดีน้ำก็ดีไฟก็ดีลมก็เรียกว่ามนุษย์นี้ ประกอบไปด้วยอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา คือเป็นของไม่แน่ยืนเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของไม่แน่นอนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปอยู่ชนิด ไม่ยั่งยืนอยู่กับที่ แม้แต่ว่าไอ้ร่างกายของเราก็ไม่ ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเลยทีเดียว เปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปหมด ถึงแม้ว่าจิตใจของเรานี่ก็เหมือนกัน มันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขา สารพัดอย่างแต่มันจะคิดไปบางทีคิดฆ่าตัวตายก็ได้บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้สารพัดอย่าง อันนี้ก็ไม่แน่นอน ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตของเราดวงเดียวนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไปเป็นเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างสลับซับซ้อนกันไป นี่เดี๋ยวจิตนี้มันก็เป็นของไม่แน่นอนกายนี้ก็เป็นของไม่แน่นอน รวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกขัง รวมแล้วเป็นอนัตตา สิ่งทั้งหลายนี้พระบรมครูของเราท่านจึงว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเรียกว่าธาตุ คือดินน้ำไฟลมเท่านั้นเอง อันนี้เรื่องการพิจารณาเอาจิตมาพิจารณาให้มันเห็นชัดลงไปเสียแล้ว เมื่อมันเห็นชัดลงไปแล้วอุปทาน ที่ถอนว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้างเราชั่วบ้างเราทุกข์บ้างเรามีบ้างเราอะไรอะไรบ้างหลายๆอย่างนี่มันก็ถอนไป ถอนไปเห็นสภาวะอันเดียวกัน เห็นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายเป็นอันเดียวกันเห็นไทยเป็นอันเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นดินเดียวกันกับไทยสารพัดอย่าง มันเป็นธาตุเท่านั้นคือเป็นดินเป็นน้ำเป็นไฟเป็นลม เมื่อจิตเราเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปทาน ความยึดมั่นความถือมั่นออกจากจิตใจของเจ้าของ เมื่อพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอะไรตัวเราก็ไม่มีสัตว์ไม่มีแล้ว มันก็น่าสังเวชถอนอุปทานออกแล้ว อืม นะถอนอุปทานออก ไม่ก็ไปยึดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขาสารพัดอย่าง อืม นะ จิตใจเห็นเช่นนี้มันเกิดนิพพิทา ความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัด คือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาแล้ว จิตใจเราก็หยุด จิตใจเราก็เป็นธรรมะ ราคะก็ดีโทสะก็ดีโมหะก็ดี มันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีทุกทีทุกทีผลที่สุดเหลือแต่ธรรมคือจิตนี้ เป็นอยู่เท่านั้น อันนี้เรียกว่าการทำกรรมฐาน ฉะนั้นนันนี้จึงจะขอฝากโยม เอาไปพินิจพิจารณาเอาไปศึกษา ประจำวันประจำชีวิตของโยม แม้มารับธรรมะโอวาทคำสั่งสอน ไปจาก มาจากวัดหนองประพง หรือ วัดนานาชาติแล้วอันนี้เป็นมรดกตกทอด นี่ละโยมมาคราวนี้นะ พระ ทั้งหมดทางพระลูกชายเลยทางพระอาจารย์ทั้งหลายด้วย แล้วขอเอาธรรมะนี้ฝาก เอาไปพิจารณาใจเราก็จะสบายต่อไปนี้ใจจะไม่วุ่นวายใจก็สงบระงับ กายวุ่นวายก็ช่างมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวาย ถึงแม้ว่าความวุ่นวายอยู่ในเมืองนอกมากเราก็ไม่ต้องวุ่นวายเพราะจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมแล้วอันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้อง มิฉะนั้นจงจำเอาไปพินิจพิจารณา